ที่ไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ๆก็ต้องการโคจรมาพบกันตามคำเรียกร้องของแฟนๆระหว่างนักร้องขวัญใจวัยรุ่นกับนางเอกสุดยอดดวงใจของแฟนละครไม้พิรัตน์และ Yaya อุรัสยาที่ซุปตาเขตตะวันไฟเขียวให้มาส่งตาหวานใส่กันในเพลงจังหวะน่ารักน่ารักอย่างสายตายาวของศิลปินชูการ์ไอซ์เห็นแค่ภาพซ้อมต่อมจิ้นก็กระตุกพร้อมทำงานแล้วล่ะค่ะ
ซ้อมคอนเสิร์ตวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็สนุกดีครับหนักเอ้ยไม่ใช่เหนื่อยดีครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องอุ้มหนูหลายรอบ สนุกดีค่ะก็เป็นเพลงที่เอ่มน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคนดูแบบน่าจะแบบอมยิ้มไปดูไปค่ะถือว่าก็พร้อมกันอยู่ค่ะเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบแบบ
เนอะ
คล้ายๆกับละครเวทีแบบจีบกันไปจีบกันมางงงิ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 งอ่า
อาจจะอะอะอะจะอะงูงี้งูงี้เออ
ใช่ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ ก็พอแล้ว
โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้
ตอนนี้ไปแอบดูหนุ่มมัดกับคุณเขตตะวันเขาซ้อมลูกคอกันค่ะ
ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะ Yaya ก็มาเอิ่มฝึก
ไม่รู้
ร้องเพลงตื่นเต้นมากเลยค่ะมีเพลงหลายๆเพลงที่น่ารักน่ารักแล้วก็มีหลายๆเพลงที่ซึ้งๆก็จะเป็นอะไรที่ครบทุกอารมณ์เลยค่ะ